แล้วจะบอกว่าเช้านี้นะครับณพลปล่อยปลานิลในกระชังไปอีกหนึ่งกระชัง
อืม
โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะกินเลยหรือเปล่านะ
ใช่
เป็นปลาสวาย <laughs> โอเค ถือว่าเก่งมากตัก ตกเองช้อนเองนะฮะ นี่อันนี้ก็ตำเครื่องแกงละมีกระเทียมหอมแดง
เราให้ละเอียดก่อน
อันนี้ครกสากนี่เขามีให้หมดเลยใช่ไหมที่นี่
ใช่ค่ะ มีหม้อมีกระทะให้
มีมะนาวให้2ลูกด้วยป่ะ
กระทะของเราอุ้ยลูกโต
เรียบร้อย
แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไปนะคะ โอ้โหเยอะมากอ่ะ
โอ้โห รับประกันความเผ็ด
ผัดให้หอม พี่ตั้ม ดูดูดู
ใช่เห็นแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับ FC เมื่อวานนี้เรามาปลานิลเข้าใช่ไหมแต่เราเอาคันยักษ์แดงมา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ไม่เหมาะวันนี้ก็เลยเตรียมคันปลานิลมาและดูสิ่งที่มันเข้านะครับ
แต่ คลื่นน้ำยังใหญ่อะ
อันนี้คือณพลเขาเอาขนมปังนะครับอ่อยให้นะดูดิ
อุ้ย
ปลาใหญ่ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายเนี่ยสวายเข้าเป็นฝูงเลยครับ FC แล้วคือวันนี้เบ็ดจีนุ
เหมือนวันนั้นเลย
ส่วนทางกันหมดเลย
ฝันร้าย
มาผิดวัน ถ้าจะมาที่เนี่ยเตรียมทุกคันเลยดีกว่าเนาะเอาสวัสดี
ค่ะ
FC ก่อนลืมเลย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่บ้านหลังที่
ห้าค่ะ
ชมพูพันทิพย์หลังที่5นะครับหลังเดียวกับเมื่อวานนี้ที่เรามา
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานนี้ฝูงปลานิลเข้าเยอะมากใหญ่ๆนั้นเลยวันนี้ก็เลยเตรียมคันปลานิลมาเป็นตะกร้อวิ่งนะฮะ
ใช่
แล้วก็เตรียมมา3คันวันนี้ให้บุญรับจบเรื่องปลาไปส่วนหมิววันนี้เมนูนำอะไร
ไส้อ่อนผัดตะไคร้ค่ะ
ผัดตะไคร้นะ
ใช่ค่ะ
ตะไคร้อีกแล้วนะ2วันติดเลยนะ
ค่ะ
โอเคไป
ไอ้พวกนี้ตะเพียนหมดเลยแต่นั้นเราสวาย
นู่นนะสวาย ตะเพียนใหญ่ก็เข้าเป็นฝูงเลยฮะแต่ปลานิลยังไม่เห็นนะ
ใช่
หรืออิ่มไปแล้ว ตีโจทย์กันเองนะครับต้องผสมเหยื่อสูตรอะไรแบบไหนแต่พวกเราก็ใช้เป็นอะไร ไผ่เขียวเหมือนเดิมกินเหมือนกันแล้วก็วันนี้เตรียมติ้งเป็นไส้เดือน
ใช่ครับ ครับ
ปลาใช้ติ้งเป็นไส้เดือนค่ะแต่คนใช้ติ้งเป็นไส้อ่อน
ไส้อ่อนหมู ไปต้มก่อนเลยมันจะได้นิ่มๆนี่ครับเหยื่อเหลือจากเมื่อวานนะสูตรไผ่เขียว
ใช่ครับ
แล้วก็เกี่ยวติ้งเป็นไส้เดือนตัวเบ็ด2ตัวแล้วก็วิ่งปลานิล วันนี้เราตั้งใจจะเอาปลาอะไร
ปลานิลครับ
โอ้โหปลานิลดูปั้นเหยื่อ ไม่น่ารอดน่าจะโดนสวายแน่
อุ้ยไม่แน่
แล้วจะบอกว่าเช้านี้นะครับณพลปล่อยปลานิลในกระชังไปอีกหนึ่งกระชัง
อืม
โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะกินเลยหรือเปล่านะ
ใช่ ปลาอะไรตอด
บุญขวาขวาขวา ขวาขวา เออ นี่แหละสิ่งที่ต้องการครับ เตรียมอุปกรณ์มา จัดการโดยเฉพาะ
นี่มาแล้ว
แป๊บเดียวเอง
ปลานี่
ไหนฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนั้นได้ปลาแล้วนะ
ต้มไส้แล้วค่ะ
ต้มไส้แล้ว โอ้โหต้องต้มนานไหม
นานค่ะ
ประมาณ
20กว่านาทีเลย เพื่อให้มันนิ่ม
อันนี้ได้ใส่สมุนไพรอะไรลงไปยัง
ใส่ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
อ๋อ โอเคจะได้หอมๆนะ การตกปลาบ่อทรายแบบนี้นะครับไม่ต้องตีไกลนะฮะเพราะว่าน้ำมันจะลึกมากยิ่งตีออกไปยิ่งลึกครับ ปลาเนี่ยเขาจะหากินชายตลิ่งนะฮะ ยิ่งบ่อทรายที่นี่เนี่ยนับพลเขาจะมีการอ่อยชายตลิ่งตลอดมันก็ทำให้พฤติกรรมของปลานะครับเวลาเขาอยากกินเขาอะไรเขาก็จะมาเลาะข้างๆนะครับ ถ้าจะตีออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องใช้ทุ่น เรียบร้อยไม่ทันขาดคำ
เดี๋ยวหมดเดี๋
เฮ้ยระวังง้างระวังง้างไม่ต้องแน่น
ยว
จะเอาไม่เอาอ่ะ
หมด เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
<laughs> จริงเหรอ
เดี๋ยวมันจะหมดไง
หมดแรงอ่ะ
หมดตะปูน
<laughs>
เราต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อม
เห็นเวลาจีบผู้หญิงใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับคนละอย่างเลย
ล่าสุดตอนนี้คบใครอยู่
ไม่มีครับ
ระหว่างรอปลานะฮะแล้วก็มา สอบถามเรื่องส่วนตัวของน้องบุญนะฮะ
ตัวคนเดียวครับตัวคนเดียว ไม่มีใครไม่มี ไม่หมกมุ่นเรื่องนั้นเรื่องผู้หญิงไม่
จะให้พี่พูดไหมล่ะ <laughs>
พูดทำไม
เป็นปลาสวาย <laughs> โอเค ถือว่าเก่งมากตัก ตกเองช้อนเองนะฮะ นี่สวายเจอตลอดครับมาที่นี่มันฉี่แตกเลยบุญ <laughs> เอาลงมาปล่อย แล้วบอกมันไม่ต้องมานะวันนี้
ไม่ต้องมาแล้วพอแล้วตัวเดียวพอ
เอาปลาอื่น
ไป
ไม่รู้ปลาอื่นแตกตื่นหรือยัง
น่าจะไม่เหลือ
นี่อันนี้ก็ตำเครื่องแกงละมีกระเทียมหอมแดง
เราให้ละเอียดก่อน
อันนี้ครกสากนี่เขามีให้หมดเลยใช่ไหมที่นี่
ใช่ค่ะ มีหม้อมีกระทะให้
มีมะนาวให้2ลูกด้วยป่ะ
กระทะของเราอุ้ยลูกโต
เรียบร้อย
ต่อไปตะไคร้ซอยค่ะ
ตะไคร้นี่จัดเต็ม
อันนี้ใจความสำคัญ ต่อไปพริกสดค่ะ พริกแห้ง
เป็นไงนิ่มไหม
นิ่มปล่อยเลย
ปกติเขาให้20เราลืมนะครับต้มไป40นะ
ดี
เอาอะไรอีกแล้วเนี่ยอ๋อปลานิลโอเค นึกว่าโดนของใหญ่อีกแล้วเห็นคันงอ ฮึบฮึบ ใหญ่เหรอ ปลานิล โอ้โหตัวนี้หนาเตอะเลย
อ้วนอุ๊บเลยดูดิพี่
ชิ้นบึ้มๆตรงนั้นเลย
เต็มเต็มคำ ตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไปนะคะ โอ้โหเยอะมากอ่ะ
โอ้โห รับประกันความเผ็ด
ผัดให้หอม แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ
เมนูเบิ้ลข้าวป่ะเนี่ย
น่าจะของโปรดเราทุกคนเลยไส้เนี่ย
ครับถ้าเปาไม่มานะฮะเราก็จะแบบเมนูแซ่บๆเงี้ยแหละแต่ถ้าเปามาก็ต้องแบบซอฟๆลง โอ้โหอุตส่าห์เอามาอวดนะครับอ๋อไม่ใช่ปลานิลเหรอ หมอตะกับ โอเคหิวข้าวยัง รอแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ
ทำไมต้องน้ำล้างครก มันจะมีกลิ่นครกหรือยังไง
มันจะมีเครื่องแกงอยู่ไง
โอ้โหเครื่องแกงที่ใส่ไปตอนแรกก็เยอะอยู่แล้วนะ
ซอสหอย <coughs> แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ รสดี หอมมากอ่ะ
อันนี้ใส่ใบมะกรูดไปแล้วนะเมื่อกี้ลืมนะครับ <laughs> มาใส่ตอนปิดแก๊สแล้ว โอ้โหคลุกคลิกสุดๆ คุณเอ้ยมากินข้าวร้อนๆเลยเสร็จแล้ว ต้องเก็บเบ็ดก่อนพี่ว่า เราไปตั้งทิ้งไว้ไม่ได้ เดี๋ยวได้โดดกัน สถานการณ์ตอนนี้คือต้องเก็บเบ็ดอย่างเดียวครับไม่งั้นจะไม่ได้กินข้าวอย่างสบายใจ ไปครับลุยครับมื้อเช้า
ลิ้นไส้กันเลย นิ่มมาก
นิ่มเกินไปไหม
กำลังดีค่ะ
เรากำลังดีนะ บุญกินเป็นข้าวแกงเลยฮะราดข้าวลงไป
ไปครับคำโต
นี่เป็นข้าวหอมมะลิ สรุป
อร่อย
ดีไม่ดีอร่อยเลยเหรอ
ข้าวก็นิ่มไส้ก็นิ่ม ละมุนเกิน
อืมอืมอืม
เหรอนิ่มเกินไหม
อืม
กำลังดีนะ
กำลังดี
ก็ต้มไป40 นาทีอ่ะ
พอไปเจอที่อื่นอ่ะเหนียวมั่งขมมั่ง
หมายถึงที่บ้านเราทำเหรอ
ที่อื่นแบบ
ใครมาที่นี่นะครับต้อง เอากับข้าวมาทำกินนะฮะมันจะได้แบบมีกิจกรรม
เราทำตอนเย็นๆนะ
อ้าว
พี่ต๊อก ที่หนูเคยบอกอะว่า25จะอาจจะเลิกตกปลา
ใช่ ตอนนี้24กว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ใกล้แล้ว
ไม่กี่เดือน 25แล้ว
ไม่ถึงปี
ขยับก่อนได้ไหม
อะไร
ขยับออกมาก่อนได้ไหม เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ตามเป้าไง
คือเดี๋ยว FC จะงงนะครับคือหมิวเนี่ยเคยบอกไว้เมื่อประมาณตั้งแต่22 23แล้วว่าหนูน่าจะตกปลาถ่ายคลิปเนี่ยแค่ประมาณ25แล้วหลังจากนั้นหนูน่าจะสวย หนูน่าจะมีแฟนมีครอบครัวแล้วก็น่าจะไม่ได้มาถ่ายคลิปแล้ว นะครับก็ตอนนี้24กว่าๆทุกคนก็คือรับรู้หมดว่าเราอาจจะไม่ได้ทำช่องแล้ว25แต่ล่าสุดเมื่อกี้ขอขยับ ทำไม
ขยับไป26กว่า
26กว่าขออีกปีหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตามเป้า
เป้าเราคืออะไร
เป้าก็คือแบบว่าไม่มีหนี้แล้วก็แบบ สวย ได้ทำจมูก
อ๋อ
นี้
ตอนนี้จมูกยังไม่ได้ทำแต่กำลังทำฟันแล้ว
ใช่ ใช่ คือถ้าออกไปคือต้องโล่ง
ต้องโล่งเลย
แล้วไม่มีอะไร
คือถึงแม้ว่าจะไม่มีตังค์แต่ไม่มีหนี้
ก็ยังดีกว่าไง
ก็ยังดี โอเค อดทนดูไปอีกสักปีหนึ่งนะ FC
ดีกว่าเลย
นู่นผมดูทรงกัน35
เฮ้ย มันต้องโดนสบประมาท
นี่แบบ
วัดโชว์ไปหนึ่งที บึ้มบึ้ม
ไม่เล็กนะครับ
เช้านี้นะพลปล่อยไปหนึ่งกระชังใช่ไหมนะ
ตันกว่า
ตันกว่าเลยนะฮะตอนเนี้ยที่เห็นกลางๆนะครับคือปลานิลเนี่ยเกาะกลุ่มนะครับแยกกลุ่มนะแล้วก็นพลพยายามเอาขนมปังเป็นสิ่งที่เขากินทุกวันนะครับอ่อยตามหน้าบ้านทุกหลัง นะครับใครสนใจนะ ลองเลยครับปลานิลกำลังกินเลย
แล้วปลานิลไม่ใช่ตัวเล็กๆด้วย
บึ้มบึ้มงั้น
ไซส์
วันนี้เราก็เทสปลาเรียบร้อยนะครับก็ทั้งปลานิลหมอตะกับสวายนะครับเข้าดีมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะมาเทสปลาแค่แป๊บเดียวนะครับหลักๆคือมากินข้าวเฉยๆ
ใช่ ใช่ครับ
กินข้าวนอกบ้านกินนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ไป